ทีมงานมวยมันสนั่นเมืองและทีมงานเพชรยินดีอ่ะตามต่อครับบนเวทียกที่สามครับคู่ที่สองมาเหลี่ยมนี้ครับ ยอดแสนชัยครับทำสำเร็จยกที่แล้วที่พยายามมาแล้วครับอ้าวดูศอกเพชรสีแดงจามเข้าไปเลยครับก่อนจับในเอาแล้วครับจังหวะนี้เป็นการวัดความแข็งแกร่งครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบการเอาในอย่างเดียวแล้วมึงเลย
เรียกว่าเบียดเข้าไปนะครับวงในนี่ไม่มีใครยอมใครต่างฝ่ายต่างไล่แขนตีกันสนุกเลยแล้วครับคู่นี้ยกที่สาม สองพักสองต้องเร่งกันแบบนี้นะครับเอา ยอดแสนชัยนี่ก็เหนียวแน่น
ไอ
เพชรสีแดงก็ล็อกนะครับแล้วก็เด้งตีสู้ต่างฝ่ายต่างตีกันแล้วครับตอนนี้สงครามเข่ายังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนครับ
สู้ที่ในครับพยายามป้ายไว้ครับแล้วนี่ครับเจอสับมาเลยครับ
โอ้
อ่าศอกก็มาครับเข่าก็มีครับสับเข้าไปเพชรสีแดงหมัดซ้ายหมัดขวาครับโต้คืนด้วยแข้งขวาครับยอดแสนชัยแข้งขวาเพชรสีแดงหมัดซ้ายหมัดขวาแทงเข่าขวาครับ
โอ้โห เอา เอา ยัดเข้าไป พลิกมา
บิดมาบิดมา
โอ้
ไม่ล้มครับยังไม่มีใครล้มครับแทงเข่าซ้าย
ไอ โอ้โหสุดจริงๆเอา
จังหวะนี้ อ้าวสับไปครับเพชรสีแดง
ไม่หยุด ไม่หยุดไม่หยุดการดูครับเสียบเข้าไปเพชรสีแดงที่เปิดเกมรุกไล่ครับ ออกอาวุธไปเรื่อย
ระยะหลังนี่ก็สดจากขั้วเหมือนกันนะครับเพชรสีแดง ยอดแสนชัยจะชิงเดินแล้วนะครับโอ้โหโดนศอกนี่นะครับสับไว้ก่อนเรียกว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าวงในนี่ก็เหนียวแน่นใช้ได้เลยนะครับเพชรสีแดง นี่แทงเสร็จแล้วก็ขวางเอาไว้ยอดแสนชัยพยายามจะตีคืนก็ยังตีไม่ได้แล้วครับมาโดนลูกขวางตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ครับ
โอ้โหศอกยอดแสนชัยเพชรสีแดงมีหมัดเอ้าหมัดกับศอกเดี๋ยวดูครับตอกใส่กันเข้าไปใครเป็นใครเดี๋ยวได้รู้ครับศอกขวาเพชรสีแดง ศอกขวาเพชรสีแดง ศอกยอดแสนชัยมาไหมลากมาไอ้ไปทีหนึ่งพยายามจะลากแม่เพชรสีแดงไม่ยอมครับตีขึ้นไปดันเข้าเชือกตีคาเอ้าคาไม่ได้แม่ ชิงเหลี่ยมกันแล้วครับแม่หมดยกก่อนให้น้ำให้ท่าพักหายใจยาวๆสักครู่ครับเดี๋ยวกว่าใครพลาดก่อน
มาแล้วครับยกนี้ยอดแสนชัยออกมานี่เดินต่อยหมัดนำไปก่อนเลยแล้วก็จะปล้ำใน บิดเหลี่ยมล้มลงไปนะครับแต่ตัวเองนี่ไปอยู่ล่างโอ้โหเหลี่ยมไม่ธรรมดาเลยนะครับเพชรสีแดง
โอ้โห ไม่ยอมกัน <laughs>
ไม่ยอมอยู่ข้างล่างเลยครับ
โอ้โห
เดินเข้าไปครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งแสนบาทท่องไว้ในใจครับโดนหมัดโดนเข่ามาครับ ยอดแสนชัยแทงซ้ายคืน เพชรสีแดงขวางไว้ครับขวางเอาไว้ครับไม่ให้ตีครับไม่ให้ตีครับยอดแสนชัยพยายามเนี่ยกดไว้เลยครับ
สี่คู่ในช่วงแรกนั้นพลิกทุกคู่นะครับมาดูช่วงนี้เอาขยับเข้าไปดูจังหวะจะกดมาโดนตั้งกำแพงหน้าเนี่ยทำให้ยอดแสนชัยยังตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับดูนะครับมาเปิดเกมสู้กันใหม่ ขยับเข้าไปเตะเจาะยางต่อยหมัดโอ้โห
อืม
เพชรสีแดงก็มีศอกนี่บวกตลอดครับ
แม่เกมบนเวทีครับเพชรสีแดงนี่ดูว่าเป็นฝ่ายคุมเกมได้ก็จริงครับแต่ว่าทางด้านของยอดแสนชัยครับแม่หัวจิตหัวใจนี่ไม่ธรรมดาครับยิ่งเดินยิ่งแดงโอ้แต่ว่าแข้งขวาเพชรสีแดงยิ่งเตะกระเด็นเลยครับลี
เรียกว่าเตะจนหมุนเสียทรงไปเหมือนกันเนาะหลังจากนั้นก็พยายามจะเร่งมาโดนหักเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับยังมีเวลาครับยอดแสนชัยอัดฉีดนี่น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีในช่วงพักยกครับ
ช่วงปลายๆครับยกที่สี่ครับ ยอดแสนชัยเดินเข้าไปครับศอกสับเข้าไปก่อนเจอเสียบคืนมาครับ อ่ะ ตีไม่ตีครับจังหวะนี้ครับโดนขวางเอาไว้ครับแต่ว่าข้างบนมีศอกนะครับ ศอกคอยงัดเอาไว้ครับคอยมาสลับกับเข่าครับ
ยังไม่ทันจะพักยกนี่ยาฉีดเพิ่มเป็นสองแสนแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เอาขยับเข้าไปล็อกได้ไอ้พอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องเพชรสีแดงเนี่ยคอยไล่แขนแล้วก็ตีโต้ตลอดเอาละครับสนุกเลยนะครับยอดแสนชัยนี่มีศอกสลับด้วยในช่วงปลายยกพักกันสักสองพักสองครับ
โอ้โห โอ้โห ท่านเอกอาสาขึ้นไปเป็นตัวแทนยอดแสนชัยไหม สองนาทีสามสองแสนเลยนะ
ครับผม
จะเป็นลมตั้งแต่นาทีแรกกันเลยครับ
อ่ะมันต่อครับสองนาทีสุดท้ายยอดแสนชัยกับสองแสนบาทที่เหลือเอาแล้วเอาแล้วเด้งตีหมุนไปข้างหลังแล้วเอาแม่เสียงเชียร์ก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ก็อยู่ที่ว่าจะฮึดได้ ต่อเนื่องหรือเปล่า ขยับเข้าไปอย่าแรงต้นน้ำนะครับเอาเบียดเข้าไปโอ้โห
โอ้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 ยโอ้ยอ้าวปั่นป่วนไหม ไม่ปั่นป่วนก็ได้ลุ้นได้เชียร์ได้เสียวกันอีกหน่อยเอา
ยังไม่ยอมสักอย่างครับยังไม่ยอมสักอย่างครับ
ไอ้ ตี
ตีเข้าไปครับ
อ้าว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 
โอ้โหยาฉีดแบบนี้คึกเหลือเกินครับเกมการชกของยอดแสนชัยครับ
เสียงเชียร์นี่ดังก็คือเวทีเลยนะครับต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยเพชรสีแดงเอาทำผลงานได้ดีนะครับเวลาจะน้อยไปนิดหรือเปล่านะครับอีกหนึ่งนาที
อืม อ้าวอ้าว อ่ากรรมการส่งสัญญาณครับว่าบอกอยู่ต้องหยุดครับเอาเพชรสีแดง เพชรสีแดงตั้งรับครับเดินเข้ามายอดแสนชัยเหลืออีกนาทีหนึ่งได้ลุ้นมึงเลยหมดไม่หมดยุบไม่ยุบอยู่ไม่อยู่
ก็ต้องเร่งให้ผ่านแล้วครับเพราะยอดเพชรสีแดงนี่ก็มีคอยโต้อยู่เหมือนกันเอาเวลายังเหลืออีกสี่สิบวินาทีขยับเข้าไปเบียดเข้าไปออกแข้งต่อยมาฝันศอก เพชรสีแดงต้องล็อกเอาไว้แต่ว่าดูว่าจะหมดเกลี้ยงไหมเหมือนกันนะครับเพชรสีแดงโอ้โห เอาละครับสนุกเลยนะครับในช่วงปลายยกที่เหลือนี่ครับ
ฟ้าจะผ่าหรือเปล่าครับ ยอดแสนชัยครับแทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับศอ้กเข้าไปก่อน
โอ
แล้วจังหวะนี้เอายังไงดีครับ
ไป
ไม่สนใจขวางได้ขวางไปครับ จะตีสอย่างครับจะตีสอย่างครับตีเข่าซ้ายโต้คืนมาครับเป็นสีแดงพยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ
เสียบเข้าไป โอ้โหอ่ะสิบห้าวินาทีสุดท้าย ตรงนี้ยังไม่มีใครหยุดยังไม่มีใครยอมลุยต่อครับ ยอดแสนชัยศอกซ้ายเปิดเข้าไปดูนายตีได้ไหมจังหวะสุดท้ายท้ายสุดเป็นของใครดูครับแม่ไม่ยอมกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับนี่คือผลงานของทีมงานเพชรยินดีครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับมันจริงๆครับ โอ้โห ปรบมือดังๆให้กับทั้งสองคนแล้วครับแม่ ชกยังไงครับแม่ให้ลุ้นจนวินาทีสุดท้ายแบบนี้ครับบังลี
เดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกเดินเก็บใบคะแนนที่สองนะครับใบคะแนนสุดท้าย ดูนะครับว่าจะหันไปทางไหนนะครับ หันไปที่เพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์นะครับโอ้โหเรียกว่าพยายามจะเร่งอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับยอดแสนชัยแต่ว่าไม่ทันแล้วครับ